แกถามนะเว้ย
อ่าสวัสดีครับคุณนนท์ครับอ้าว
วันนี้อะไรวะ
อ่าคุณรู้สึกไงกับวันนี้ครับ
รู้สึกไงเหรอ เฮียไม่อายหรอก
ไม่อายครับอ่าชุดแล้วชุดแล้วคิดยังไงกับชุดคุณเนี่ย
ผม
เฮ้ยอย่ามีคมหยาบดิ
ไม่รู้ ผมใส่มาเอง
โอ้เหรอครับ
แม่ผมสั่งไว้ถ้าจะมาตลาดใส่ชุดนี้
จริงนะ
ใช่แล้ว อุลตร้าแมนนี่ตัวโปรดถ้าผมไปไหนนี่ผมต้องพกมันไปด้วย
อ๋อแล้วแล้วแขน
ไม่พกนี่ผมขาดความมั่นใจ
แล้วแขนมันหายไปไหนแขนหนึ่งอะครับ
แขน มันโดนก็อดซิลล่าไปพลังใส่
โอ้เหรอครับ
แขนขาดเลย
เนี่ย
ตามหาก็อดซิลล่าอยู่แม่งยิงหัวแตกแม่งเลยเนี่ยพกปืนมาด้วย
โอ้ครับปืนปืนคุณอ่ารุ่นอะไรครับ
ไม่รู้ ขโมยเข้ามา
อ่าแล้วไอ้ดาวสามอันนี้มันคืออะไรครับ
ดาวในสามอัน
ดาวบนหัวคุณอะ
ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรนะยศถาบรรดาศักดิ์ครับ
ยศยศอะไรครับยศ
โอ้ยสัมภาษณ์ตามไป
ท่านโทยีเปงครับ
<laughs> โดยยิบเอง อ่าครับครับอ่าผมขอบคุณนะครับ
ไปเลย
เออ